สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า แหมผู้คนก็ นอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยฝันกันเนาะ ก็สุรินทร์ก็อยู่ในช่วงรัศมี เขาเรียกว่า พื้นที่สีเหลืองเนาะครับสำหรับ พื้นที่ <coughs> ที่แอดอยู่นะครับเนาะก็ถือว่าไม่ห่างนะครับ บางบ้านก็อพยพไปที่อื่นก็มีนะครับ ที่อื่นก็อพยพมาที่นี่ก็มีนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับให้สถานการณ์คลี่คลายนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูนะครับแอดมาหาคุณพ่อสำราญนะครับมาดูว่าน้องโอโซนได้ตัวไหนนะครับ หลังจากได้ข่าวว่างวดที่แล้วก็เฉียดไปเฉียดมาหลายรอบนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อสำราญ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องโอโซนลูก
ผมเองก็
ยังไงเนาะคุณพ่อ
หายหน้าหายตาไปนานเนาะ
ครับ
เพราะว่า ยังไงก็ วันนี้ก็ทาง FC เนาะ มาถ่ายเอา เรื่องเลข เรื่องเบอร์นี่แหละเนาะ
ครับ
แต่ผมพลาดไป2 งวด
อ๋อยังไงครับคุณพ่อได้ข่าวว่าเฉียดมาเฉียดไป
ครับไอ้หมวด46นี่เขา โอโซนเขาก็บอกว่า136มันก็ออก46เนาะ
อ๋อ
แต่ งวด324นี่ก็โอโซนเขาบอกว่า314แทงไปก็พลาดอีกเนาะ
โอ้โหเฉียดแต้มเดียวเนาะ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนะ แต่งวดนี้ แต่พูดเรื่องงวดนี้เนาะ
ครับ
แต่ทางโอโซนเขาเขียนให้ เอาไว้เขียนก่อนเนาะ
ครับเอาเลขเขียนก่อนที่จะฝัน
เขาเขียนบอกว่า213
อ๋อ
เฉพาะงวดนี้
อันนี้เขาเขียนให้คุณพ่อหรือเขียนให้คุณยาย
ก็เขียนให้พ่อนี่แหละ
อ๋อ
แต่ พอ วันสองวันนี้ โอโซนเขาบอกว่า มีหลวงตามาอยู่ในนาบ้านนะ
อ๋อหลวงตา
หลวงตา
อันนี้คือฝันหรือเรื่องจริง
อันนี้ก็ฝัน
อ๋อฝันเหรอ
บอกว่าฝัน
ใช่ไหมโอโซนฝันลูกอ๋อ หลวงตาที่เคยมาหรือเปล่าลูก อ๋อ
แล้วก็ โอโซนเขาว่าหลวงตาบอกมาบอกเลขว่า146
อ๋อ
ครับ แล้วก็ ไอ้146เนาะ ก็บอก โอโซนเองโอโซนก็บอกยาย
อ๋อ
แต่เรื่องเขียนว่า213นี่ก็เขาเขียนบอกผม
อ๋อครับ
ก็ ไม่มีอะไรเพราะว่ามัน ไม่ถูกมานานเนาะมันมีแต่เฉียดเฉียด
ครับ
มีแต่เฉียดเฉียดก็เลย ไม่กล้าออกนะแต่ความจริงถ้าคนรู้จักแทงคนรู้จักเอาขึ้นลงก็ ผมว่าถูกทุกงวดนะ แต่ผมมันตรงเกินไป บอกยังไงก็เอาอย่างนั้น
ครับ
36มันก็ออก46เนาะ แล้วก็นึก314เขามันออกมา324เนาะ
โอ้โหแต้มเดียวนะพ่อเนาะ
ครับแต้มเดียวแต้มตรงกลางด้วย
เกือบ3ตัวเลยเนาะ
เกือบ3ตัวแหละ เกือบถูก3ตัวแต่ผมก็แทงอยู่เหมือนกันแต่ผมแทงตรงขึ้นไป เอาแต่314พอออกปั๊บ324ก็พลาด2งวด3งวดแล้วนี่จะพูดตามความเป็นจริงไงไอ้เฉียดนะ
คือส่วนใหญ่จะเขียนให้เลยใช่ไหมคุณพ่อ
ส่วนใหญ่จะเขียนให้เลย
อ๋อ
ครับแต่ไอ้นี้ เลขเขาเขียนให้ก็2 3 2 1 2 1 3
ครับ
เขาว่าหลวงตามาบอกเขาว่า6 ครับอันนี้เขาว่าหลวงตามาบอก
อ๋อ 146 เนาะ
ผมก็เลยมาอ้างว่า เพื่อน FC ทั้งหลายก็ พิจารณาดูเนาะ
ครับ
จะเอาแบบไหนก็ แบบถ้าว่ามันไอ้เชียด314บางทีก็214ก็ไม่แน่เนาะ2 213 2 2 2 3ก็ไม่แน่
ครับเอาส่วนเลขที่ฝันก็
146
146
ครับเท่านี้แหละครับ เอาแต่ ท่านเพื่อน FC ทั้งหลายก็พิจารณาดูเนาะ
ครับ
จะเอาแบบไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันแล้วแต่ดวงด้วย ครับก็มีแค่นี้แหละ
เนาะ
ก็ไม่มีอะไรจะ บอกมากก็มีเท่านี้ก็
ครับครับ
ขอขอบคุณ
ครับ
ท่านเพื่อน FC ทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็แล้วแต่
ครับ
ได้ฟังนี้แล้วก็พิจารณาเอาเนาะก็
ครับครับแล้วครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อสำราญนะครับเนาะ
ครับ ครับ ขอสวัสดีแค่นี้แหละครับ
ครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับขอบคุณน้องโอโซนเนาะ
ครับครับ ครับ
ที่ความฝันถือว่าฝันแล้วก็เขียนให้ด้วย
ครับครับ
อ๋อวันนี้พอเพียงนี้นะคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ